คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตอย่างอาจารย์ตั๊มถึงเลือกที่จะลงทุนใน Bitcoin ด้วยวิธีการที่ดูเรียบง่ายและน่าตื่นเต้นมากขนาดนี้ ลองนึกภาพดูสิ การซื้อ Bitcoin วันละ 108 บาท ซึ่งอาจดูน้อยนิดแต่กลับกลายเป็นกระแสไวรัลที่ทำให้คนหมู่มากหันมามองและเริ่มทำตามกันอย่างจริงจัง แต่ที่น่าสนใจคือเหตุผลเบื้องหลังตัวเลข 108 บาทนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกราฟราคาหรือเทคนิคการเทรดที่ซับซ้อนเลย แต่มาจากคำสอนที่อบอุ่นและลึกซึ้งจากครอบครัวของเขาเองสิ่งนี้ไม่เพียงแต่จุดประกายการลงทุนเท่านั้น แต่ยังเปิดประเด็น ในใหญ่เกี่ยวกับการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และค่านิยมดั้งเดิมเข้าด้วยกันอีกด้วย ไม่นานมานี้ชุมชน Bitcoin ในประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์เล็กๆ แต่สร้างแรงกระเพื่อมได้อย่างน่าทึ่งเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งคลับซื้อ Bitcoin วันละ 108 บาท ขึ้นมา โดยใช้วิธีการที่เรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging ซึ่งหมายถึงการลงทุนจำนวนเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอทุกวันเพื่อลดความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาตัวอย่างเช่น หากคุณมีเงิน 10,000 บาท คุณอาจจะแบ่งซื้อ Bitcoin เป็นรายวันแทนที่จะทุ่มหมดไปในครั้งเดียว เพื่อให้ต้นทุนเฉลี่ยของการซื้อลดลงเมื่อราคาตกและไม่ตกอยู่ในกับดักการตื่นเต้นเมื่อราคาขึ้นสูงนี่คือ วิธีที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่ต้องการเสี่ยงมากนัก และแชร์ประสบการณ์กันบนโซเชียลมีเดียอย่างสนุกสนานจนกลายเป็นกระแสที่แพร่กระจาย ผู้ที่เข้าร่วมคลับนี้คนหนึ่งก็คือ อาจารย์ตั๊มหรืออาจารย์พิริยะสัมพันธารักษ์ผู้ก่อตั้ง cdccharlock.com เขาได้โพสต์ภาพการซื้อ Bitcoin มูลค่า 108 บาททุกเช้าบน Facebook ส่วนตัว พร้อมตั้งชื่ออัลบั้มว่า Sastacking ซึ่งเป็นคำเล่นที่ผสมระหว่าง Z หน่วยเล็กของ Bitcoin กับ Stacking การสะสมทำให้โพสต์นี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและจุดประกายให้หลายคนหันมาลงทุนแบบจริงจังตามกัน แต่สิ่งที่หลายคนสงสัยและพูดถึงกันมากที่สุดก็คือทำไมต้องเป็น 108 บาทล่ะ ตัวเลขนี้ดูพิลึกไม่เกี่ยวข้องกับกราฟราคา Bitcoin หรือเทคนิคการลงทุนคริปโตอื่นๆ เลยแล้วทำไมอาจารย์ตั๊มถึงยึดถือมันเป็นหลักอย่างมั่นคง และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาด มันไม่ได้มาจากโลกแห่งเงินตรา แต่มาจากคำแนะนำของพ่อของเขา ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญและการบริจาค เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาอาจารย์ตั๊มได้ออกมาไขความลับด้วยตัวเองผ่านโพสต์ Facebook ที่มีแคปชั่นว่า เข้าแก๊ง 108 ด้วยคน 108K ซึ่งกระตุ้นให้คนมาแสดงความสงสัยและถามคำถามกันอย่างต่อเนื่องจนมีคนคอมเมนต์ตรงๆว่าอาจารย์ครับผมอยากถามมานานแล้วตัวเลข 108 มันมีความหมายอะไรหรอครับ อาจารย์ตั๊มก็ตอบอย่างละเอียดและอบอุ่นว่าตัวเลขนี้มาจากที่พ่อของเขาได้กำหนดไว้สำหรับเงินทำบุญ โดยให้ทำเป็นครั้งครั้งละ 108 บาท เพื่อให้การบริจาคนั้นมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไม่ใช่ตัวเลขปกติอย่าง 100 หรือ 500 แต่เป็น 108 ซึ่งมีความหมายทางโหราศาสตร์และจิตวิญญาณเช่นการรวมกำลังของดาวทั้ง 7 หรือจุดพลังงาน 108 จุดในร่างกายมนุษย์ที่เชื่อกันในบางวัฒนธรรมอย่างไรก็ตามความสำคัญที่พ่อของเขาอยากเน้นคือการทำให้การทำบุญเป็นเรื่องที่มีสมาธิและสติ โดยเฉพาะถ้าเป็นเงินสดต้องหาเหรียญมาให้ครบ 8 บาทด้วยเพื่อแสดงความ ตั้งใจจริงการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์จะก่อให้เกิดบุญมากกว่าการทำแบบผ่านๆและที่สำคัญ 108 เป็นจำนวนที่ไม่มากเกินไปไม่ทำให้รู้สึกเสียดายหรือตระหนี่จึงช่วยให้การบริจาคนั้นเต็มไปด้วยเมตตาและจิตกุศลที่ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวอีกทั้งไม่รับมากกว่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขันหรืออวดฐานะซึ่งอาจทำให้ผิดไปจากวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของการทำทาน ที่น่าสนุกและน่าคิดคือการนำหลักการนี้มาใช้กับการลงทุน Bitcoin อาจดูไม่ตรงกันในสายตาบางคนแต่สำหรับอาจารย์ตั๊มมันเป็นการผสมผสานระหว่างการสะสมสติ mindfulness จากการทำบุญกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินในโลกดิจิทัลบางคนอาจเห็นว่าเป็นความคิดที่สร้างสรรค์แต่ก็มีผู้ที่อาจโต้แย้งว่าการลงทุนควรใช้หลักวิทยาศาสตร์มากกว่าความเชื่อส่วนตัวแต่พอคิดดูมันก็เป็นการเตือนใจให้เราจดจ่อและไม่ฟุ้งซ่านในการตัดสินใจทางการเงินเหมือนกับที่การทำบุญสอนให้เราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์โดยไม่คำนึงถึงจำนวนมากมาย คุณคิดอย่างไรกับข้อสอนนี้ของอาจารย์ตั๊มมันทำให้คุณเห็นว่าการลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่ยังผูกพันกับค่านิยมส่วนตัวหรือไม่หรืออาจจะเห็นว่ามันน่าสนใจแต่ยังไม่น่าเชื่อถือพอสำหรับการนำไปปฏิบัติ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและอาจจะมีไอเดียอื่นๆที่น่าสนุกอีกมากมายรอให้คุยกัน